ก็สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็วันที่ 10 พฤษภาคม 2566 นะครับเพื่อนๆก็ก่อนจะไปวิเคราะห์กราฟกันนะครับมาดูข่าวคริปโตที่น่าสนใจกันก่อนเลยนะครับผม ข่าวคริปโตวันนี้มี MakerDAO เปิดตัว Spark Protocol สำหรับกู้ยืมคริปโต ตลาดเงินนิวยอร์กดอลขยับขึ้นขณะตลาดรอดูตัวเลขเงินเฟ้อสหรัฐ ก็ CPI นะครับเพื่อนๆค่ำคืนนี้เราก็จะมาดูกันนะครับแล้วก็ว่าจะประกาศออกมายังไงเป็นผลดีกับ cryptocurrency ขนาดไหนนะครับ Alibaba Cloud ร่วมมือกับ Avalanche มุ่งสู่เว็บ 3 นะครับผม Tesla คือตัวอย่างของ AI ที่ล้มเหลวว้าว อันนี้ก็เป็นข่าวของวันที่ 9 นะครับ Binance รวม Lightning Network เพื่อจัดการธุรกรรมใน Bitcoin BlackRock นะครับ วิดีโอยอดฮิตบน Twitter โชว์วิธีสร้าง meme coin อันนี้ก็เป็นของเมื่อวานนะครับเพื่อนๆก็สำหรับเพื่อนๆที่สนใจข่าวไหนก็เข้ามาอ่านดูได้ในหัวข้อข่าว cryptocurrency ของ Trading View นะครับเพื่อนๆมาเดี๋ยวมาดูกราฟกันเลย ก็ก่อนจะมีการประกาศผล CPI นะครับในช่วงค่ำคืนนี้นะครับเพื่อนๆก็คริปโตก็ได้ย่อตัวลงมาค่อนข้างจะเยอะแล้วนะครับเพื่อนๆผมมองว่ามันก็เป็นเรื่องดีนะครับเป็นเรื่องดีนะครับที่คริปโตมันย่อลงมาเพราะว่าเราจะได้เก็บของนะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีของนะแต่สำหรับคนที่มีของแล้วก็ อดทนรวยกันต่อไปนะครับ มาดูกราฟตัวแรกเลย Bitcoin ไทยบาทนะครับผม Bitcoin ไทยบาท Stochastic RSI ก็ย่อลงมาถึงโซนล่างแล้วนะครับก็บ่งบอกนะครับว่าการกลับตัวก็ใกล้จะมาถึงแล้วนะครับผมส่วน MACD นั้นก็ยังตัดลงอยู่นะครับผมวันนี้นะครับผมมองว่า Bitcoin นะครับมีโอกาสที่จะย่อแรงนะครับย่อแรงแล้วก็ ผมคาดว่าน่าจะลงมาได้ถึงประมาณ 850,000 เลยก็ได้นะครับอาจจะนะครับแต่อาจจะไม่หลุด 901,000 902,000 เนี่ยถ้าหากไม่หลุดก็โอเคนะครับก็มีโอกาสที่จะกลับตัวไปได้แต่ถ้าหากหลุดลงมานะครับก็อาจจะเป็นการทุบนะครับผมมองว่าเป็นการทุบนะ อาจจะเป็นการทุบลงมา ในแนวประมาณ 850,000 860,000 เนี่ยครับแล้วก็ มีโอกาสที่จะ rebound กลับได้นะครับผม ก็ น่าจะเป็นในรูปแบบนั้นนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เตรียมหาจุดเข้านะครับก็เตรียมตัวเลยนะครับในช่วงไม่กี่วันนี้นะครับก็จะเป็นจุดที่สวยงามงามมากเลยนะครับเพราะว่า Stochastic RSI นั้นอยู่ในโซนต่ำแล้วนะครับเป็นโซนที่ เหมาะกับการเก็บของนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็ลองเอาไปพิจารณากันดูนะครับ สำหรับวันนี้ Bitcoin ก็มองว่ามีโอกาสย่อนะครับก็อีกไม่นานแล้วครับย่อไม่นานนะครับย่ออีกไม่นานแล้วก็ รอดูกันนะครับว่าแม่นไม่แม่นนะครับ ต่อไป Binance นะครับ Binance ตอนนี้ก็หลุด 1,500 ลงมานิดนึงนะครับนิดนึง ก็มองไปที่แนวรับนะครับผมมองไปที่แนวรับ 9,500 นะครับประมาณ 9,500 ผมมองว่ามีโอกาสที่จะลงมาที่มา rebound ที่แนวรับจุด 9,500 นะครับเพราะว่า Stochastic RSI เนี่ยลงมาถึงโซนล่างสุดแล้วนะครับก็บ่งบอกถึงการเตรียมกลับตัวของ Binance แล้วนะครับเพื่อนๆก็ถ้าหากไม่หลุดนะครับถ้าหากคืนนี้นะครับประกาศเป็นผลดีกับ cryptocurrency นะครับถ้าหากไม่หลุด 10,250 นะครับถ้าหากไม่หลุด 10,250 นะครับก็มีโอกาสที่จะ rebound ขึ้นนะครับแต่ถ้าหากหลุดลงมานะครับผมก็มองไปที่แนวรับ 9,500 นะครับเพื่อนๆก็ลองเอาพิจารณาดูนะครับตัวต่อไป LUNC นี่ก็มีการย่อลงมาเยอะค่อนข้างเยอะมากนะครับ ลงไปได้ถึง 0.0027 ไทยบาทนะครับผม ก็เป็นการย่อลงมาที่ค่อนข้างเยอะนะครับ เป็น Stochastic RSI นี่ก็อยู่ในโซนล่างนะครับเพื่อนๆ เป็นโซนเก็บของแล้วนะครับ ก็มองว่าถ้าหากไม่หลุด 0.0027 นะครับ ผมมองว่าอาจจะเป็นจุด rebound ของ LUNC ก็ได้นะครับเพื่อนๆแต่ในความเป็นจริงแล้วนะครับ ผมมองว่าน่าจะเป็นจุด 0.002223 เนี่ยครับประมาณนี้นะครับอาจจะมีการย่อตัวลงมาอีกนิดนึงแล้วก็ rebound พร้อมเพื่อนๆนะครับผมเพราะว่า Stochastic RSI เนี่ยยังอยู่ประมาณโซน 20 นะครับยังไม่ลงมาติดดินยังไม่ลงมาติดศูนย์ส่วน MACD นั้น ก็ยังตัดลงอยู่นะครับเพื่อนๆก็ยังไม่ได้ตัดกลับเป็นขาขึ้นบ่งบอกแน่ชัดว่าเป็นขาขึ้นนะครับ ก็ยังมองเป็นการย่อตัวเหมือนกันนะครับ ก็มองแนวรับอยู่ที่ 0.0023 นะครับผมเป็นแนวรับที่สำคัญนะครับเพื่อนๆอาจจะเป็นจุดเดิมของผมก็ได้นะครับ เป็นจุด 21 นะครับที่ผมเข้าพอร์ตโฮไว้แล้วก็ take profit ข้างบนแล้วก็เหลือไว้ครึ่งหนึ่งนะครับ เพื่อ run ต่อไปเรื่อยๆนะครับ ถึงแม้มันจะราคาติดลบลงมาเท่าไหร่ผมก็ไม่เสียใจนะครับ เพราะว่ามันเป็นในส่วนของกำไรนะครับ ก็เทคนิคง่ายๆนะครับเพื่อนๆก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆได้กำไรเกิน 100%แล้วนะครับก็ cut ออกสักครึ่งหนึ่งนะครับเพื่อเป็นทุนนะครับแล้วก็ส่วนที่เหลือก็ปล่อย run แล้วค่อยๆทยอย take profit เอาก็ได้นะครับสำหรับสาย spot นะครับ <coughs> ก็ LUNC นะครับมีโอกาสย่อตัวนะครับ ก็ขออย่าให้หลุดนะครับอย่าให้หลุด 0.0027 บาทนะครับก็จะเป็นการดีนะครับ วันนี้ก็คล้ายๆกันนะครับ มีจุดย่อจุดที่ 1 จุดย่อจุดที่2นะครับ ก็มองว่าเป็นการย่อ ขอให้เป็นการย่อเล็กๆก็แล้วกันนะครับ แล้วก็รีบกลับตัวไปเลย Stochastic RSI ก็อยู่ในโซนต่ำกันเยอะนะครับ ส่วน USTC นะครับ USTC เนี่ย Stochastic RSI อยู่ในโซนล่างนะครับ เหมือนจะกลับตัวเลยนะครับเนี่ย เพราะว่า Stochastic RSI นะครับได้ตัดขึ้นนะครับเพื่อนๆ แล้วอยู่ในโซนล่างด้วยนะครับ เป็นโซนที่น่าเก็บมากเลยนะครับ ถ้าในรูปแบบแบบนี้มีโอกาส rebound ได้นะครับที่จุดนี้นะครับเพื่อนๆค่อนข้างแปลกนะครับแต่ MACD นั้นยังตัดลงอยู่นะครับเพื่อนๆ ก็อาจจะเป็นการ rebound ระยะสั้นๆนะครับ ก็ถ้าหากย่อน้อยๆนะครับ ก็อย่าให้หลุด 0.014 นะครับเพื่อนๆ ก็จุดย่อน้อยๆนะครับ ถ้าไม่หลุดก็ขอให้ rebound กลับได้ในจุดนี้นะครับ แต่ถ้าหากหลุดจุดนี้ไปนะครับเพื่อนๆมันเป็นจุดแนวรับที่ค่อนข้างลึกนะครับเพื่อนๆ ก็ 0.00607 นะครับ0.007 ก็ค่อนข้างที่จะต่ำเลยนะครับเพื่อนๆ ก็ลุ้นนะครับ อย่าให้มันลงมาต่ำขนาด 007 เลยนะครับ เพราะว่าประมาณ 50% ได้นะครับ จากจุดนี้นะครับ เกิน 50% ได้ ก็ขอให้ rebound ในระยะสั้นๆนะครับให้เป็นจุดที่ 1 แล้วก็ rebound เลยก็ยิ่งดีนะครับ เพราะว่า Stochastic RSI เขาค่อนข้างที่จะสวยนะครับ เป็นจุดเก็บของนะครับผมชิบะอินุนะครับสำหรับวันนี้ชิบะอินุ Stochastic RSI ก็อยู่ในโซนติดดินแล้วนะครับผมแถมตัดกันขึ้นเช่นเดียวกันด้วยนะครับชิบะเป็นตัวเดียวนะครับที่ผมมองเห็นที่วิเคราะห์นะครับที่เพื่อนๆขอมาแล้วก็ที่ผมเลือกเป็นตัวหลักที่ผมถือโฮอยู่เป็นตัวเดียวนะครับที่ผมตี trend line แล้วมันไม่หลุดนะครับแล้วตีเอาไว้ตั้งแต่นานแล้วด้วยนะครับเพื่อนๆค่อนข้างจะดูดีกว่าเพื่อนนะ MACD นั้นยังตัดลงอยู่เช่นกันนะครับผมก็มองว่ามีโอกาสย่อนะครับจุดย่อเล็กๆก็อยู่บนเส้น trend line นะครับเพื่อนๆก็อย่าให้หลุดแนว 0.05 ตัว 83 นะครับ ถ้าหากย่อลึกนะครับ ก็อย่าให้หลุดแนว 0.05 ตัว 7172 นะครับผม ก็แนวประมาณนี้นะครับ ก็ขอให้ย่อน้อยๆแล้วกันนะครับเพื่อนๆสำหรับค่ำคืนนี้หลังการประกาศผล CPI ออกมานะครับ ก็ขอให้เป็นข่าวดีกับ cryptocurrency กันนะครับ ก็มองว่าทุกตัวนะครับ คล้ายๆกันเลยก็คือมีการย่อก่อนนะครับ และเป็นจุดที่ใกล้กับตัวมากแล้วนะครับ ต่อไปไปดูค่าดัชนีดอลลาร์ DXY นะครับ DXY Stochastic RSI นะครับ ก็ยัง ทำท่าหักหัวขึ้นนะครับ อยู่ในโซนกลางๆนะครับเพื่อนๆ ส่วน MACD นั้นยังตัดกันขึ้นอยู่นะครับ ก็เป็นสัญญาณที่ไม่ค่อยดีกับ cryptocurrency นะครับ แต่ตัวกราฟนะครับเขาไม่ได้เบรกแนว 102 ไปนะครับเพื่อนๆ ก็ <coughs> ลุ้นแล้วกันนะครับลุ้นให้การประกาศผลเป็นอะไรที่ดีนะครับ กับ cryptocurrency นะครับ ก็ลุ้นให้ DXY นี่หลุด 100 มานะครับ จะเป็นอะไรที่ดูดีมากกับ cryptocurrency นะครับผม ก็สำหรับสรุปนะครับ การวิเคราะห์กราฟในวันที่ 10 พฤษภาคม 2566 นะครับ Bitcoin นะครับ มองว่าย่อนะครับ ย่อแต่ไม่น่าจะนานนะครับเพื่อนๆ ก็ลุ้นนะครับ อย่าให้หลุดแนว 900,000 901,000นะครับ 901,000อย่าให้หลุดแนวนั้นนะครับ ที่จำไม่ได้ว่าแนวไหนนะครับ ก็ลองย้อนกลับไปดูในคลิปก็ได้นะครับเพื่อนๆ ก็ BNB นะครับ BNB นี่หลุด 15,000 มาแล้วนะครับ ก็อย่าให้หลุด 9,500 นะครับเพื่อนๆ ก็ถือว่าเป็นแนวที่สวย LUNC นะครับ ตอนนี้ก็บิดกลับมาเล็กน้อยนะครับ อยู่ที่ 0.003 นะครับผม ก็อย่าให้หลุดแนว ที่เคยย่อลงไปนะครับ ก็คือ 0.0027 นะครับ ก็ถ้าหากไม่หลุดก็มีโอกาสลุ้น rebound กลับได้เลยนะครับ เพราะว่า จากสัญญาณกราฟแล้วทุกตัวมีโอกาส rebound กลับในระยะใกล้ๆนี้นะครับ ใกล้จะถึงวันที่ rebound นะครับ buy the dip นะครับ ใครเอาไปใช้ก็อาจจะได้ประโยชน์ในช่วงนี้นะครับ แบบนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับ USTC นะครับ ก็มีโอกาสย่อตัวลงมาเช่นกันนะครับ แต่ก็ สัญญาณเนี่ยคล้ายๆกับจะเป็นการ rebound แล้วด้วยนะครับเพื่อนๆแต่ก็ มองว่าน่าจะ rebound ขึ้นมาระยะสั้นๆนะครับ แล้วก็ย่อลงมาพร้อมกันนะครับ แล้วก็ เข้าตามจุด rebound ที่ผมได้บอกไว้ในคลิปนะครับ ลองดูได้นะครับ สำหรับชิบะอินุนะครับ ก็ย่อเช่นกันนะครับผม ก็ อย่าให้หลุดแนว 0.005 ตัว 7 นะครับ 7172 นะครับ อย่าให้หลุดแนวนั้นจะเป็นการดีนะครับถ้าดัชนีดอลลาร์ก็ขอให้หลุด 100 ลงไปเร็วๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการให้วิเคราะห์เหรียญไหนเพิ่มเติมนะครับ ก็คอมเมนต์เข้ามาบอกได้นะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับคลิปนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย ยาวนิดนึง